ความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนรอบตัวช่วงนี้ครับ พลังงานที่สื่อออกมาเด่นๆ2ใบเนี้ย ที่สื่อถึงความกังวลเป็นห่วงรู้สึกไม่ดี แต่ เหตุการณ์เหล่านี้มันมาจากคนรอบตัวทำมันไม่ได้มาจาก เส้นทางไกลๆมันไม่ได้มาจากสื่อโซเชียลออนไลน์มันมาจากคนใกล้ตัวเป็นคนทำซึ่ง ใบนี้ก็ยังสื่ออีกว่าพอคนใกล้ตัวทำและเขา ถ้าเกิดเขาสำนึกผิดแล้วเขามา แสดงออกว่าเขารู้สึกไม่ดีโอเคมันก็อาจจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลดีต่อไปได้แต่ถ้าเกิด เขาไม่ได้เก็ตคนรอบตัวเราที่แบบเผลอพูดไม่ดีใส่เราเผลอกระทำไม่ดีใส่เราเผลอ ฝ่าฝืนข้อสัญญาคำสั่งคำเตือนของเราอ่ะและเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกแย่กับการกระทำพวกเขาเหล่านี้ และเขาดันไม่เก็ตว่าเราอ่ะรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วก็ยังทำตัวปกติยังกินข้าวด้วยกันยังมางอแงยังมาวุ่นวายยังมา พูดคุยปกติอ่ะมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกว่า ถูกเอาเปรียบถูกโกงความรู้สึกนี้นิยามเนี้ยครับที่เหมือนหัวใจเป็นแผลมันคือเหมือนปมเลยนะที่แบบ แล้วต่อไป กูควร ช่วยเหลือไหมต่อไปกูควรสัญญาไหมต่อไปกูควรเชื่อใจไหมเพราะฉะนั้นแผลใจเนี้ยสิ่งที่กำลังจะเจอในช่วง30วันหลังจากนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่สื่อให้ตัวเราอะระมัดระวัง อย่าผูกมัด กับคำสัญญา คำสัญญาเรารักษาดีแต่อย่าบังคับให้คนอื่นรักษาอันนี้เป็นคำที่30วันเนี้ย หลีกเลี่ยงได้ ทำความเข้าใจได้ยืดหยุ่นกับเรื่องราวเหล่านี้ได้จะดีเพราะทุกคนมันไม่มีใครอยากชวนทะเลาะหรือผิดใจกัน เขาแค่ไม่รู้เขาแค่จัดลำดับชีวิตไม่เป็นเขาปล่อยผ่านก็แค่บอกเขาไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ หนูลืมสัญญานะคุณลืมสัญญานะเธอลืมสัญญานะพ่อลืมสัญญานะ อะไรแบบเนี้ย แค่เตือนเขาด้วยความสุภาพใจเย็นเป็นคุณครูที่เด็กไม่ส่งการบ้านไม่ใช่ตีเด็กเลยแต่เป็นบอกว่ารอบหน้าส่งนะรอบนี้ ขอลงโทษตามความเหมาะสมขั้นแรกอะไรแบบนี้ครับถ้ายืดหยุ่นได้พลังงาน10เหรียญกับ8ไม้ในที่นี้อันนี้จะเกี่ยวกับโชคลาภลอยการเงินเพราะฉะนั้นไม่รู้เราฟังแล้วรู้สึกดีไหม30วันนี้แต่ทุกครั้งที่มีเรื่องดิ่งและเราปล่อยผ่านไม่เป็นปมไม่ผูกมัดไม่ เจ็บฝังใจได้ครับเราจะมีโชคการเงินกระโดดเข้ามาโชคการงานกระโดดเข้ามาส่วนโชคการเงินจะมาจากคนใกล้ตัวนี่แหละที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเพราะฉะนั้นมันจะมาจากคนเจ็บช้ำที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเช่นโอเคลูกไหมแฟนไหมพ่อแม่ไหมและเขาต้องสำนึกผิดมาขอโทษรู้ตัวทันด้วยนะและโชคการเงินที่จะมามันอาจจะมาจากลาภลอยที่เกี่ยวกับหวยลอตเตอรี่หรือ สมบัติมรดก หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันง่ายกว่านั้น เช่นเขาพวกนั้นอะ ซื้อของหรือให้เงินเป็นการไถ่โทษ คือจะได้เป็นของพวกนี้เลย ซึ่งมูลค่า10เหรียญมันคือเยอะมากๆ เพียงแต่จำไว้อย่างหนึ่ง เวลามีของมูลค่าหรือเงินหรืออะไรเงี้ยครับ รับน้ำใจให้เป็นเกลียดตัวกินไข่ให้ได้ มันเป็นนิสัยของคนที่บางคนมันเกลียดตัวไม่กินไข่อ่ะ ก็คือ กูเกลียดไอเนี่ย ต่อให้ไอเนี่ยเอาของที่กูชอบขนาดไหนมา กูก็จะไม่รับ เพราะฉะนั้นระวังอีโก้ตรงนี้ที่จะทำให้ตัวเองเสียโอกาสได้เงินไป เพราะฉะนั้นเราไม่ชอบอะไรก็ตาม แต่อันเนี้ยเรารับไว้ ไม่ได้แปลว่าเรายกโทษให้ แต่เรารับไว้เพราะมันเป็นประโยชน์ของตัวเราเอง อันนี้คือเป็นพยาบาลด้วย จึงแนะนำว่าคนที่มันจะมีความคิด ยืดได้อะเบสิกที่สุดมันคือต้องระบายเรื่องราวที่อยู่ในหัว เราเครียดการเงินการงานความรักเซ็กบริวาร การดูแลสุขภาพ ความไม่มั่นใจบุคลิกภาพ เครียดเรื่องใดจำเป็นจะต้องหาคำตอบเรื่องนั้น ซึ่งการจะหาคำตอบมันคือการไปพูดปรึกษาไม่ใช่เก็บคิดคนเดียวแล้วก็ไป search เพราะเวลาข้อมูลในหัวมันเยอะ เราไม่รู้หรอกเราจะเริ่ม search จากอะไร แต่ถ้าเกิดได้พูดปุ๊บ มันคือการพูดระบายเรียบเรียงจัดเรื่องราวในสมอง เดี๋ยวตัวเราจะพบความสุขความเจริญความก้าวหน้าใน 30 วันนี้แน่นอนครับ มีอะไรไว้อัปเดตกันใหม่นะ สวัสดีครับ